สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 21 เดือน 3 2563 ค่ะ J Money gold ก็มาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lotto vip ให้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นแนวทางในการคิดการคำนวณเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสูตรพิกัดล่างนะคะ ก็คือ ล่าง 19 ประตูนั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะคะนำไปเล่นล่างอย่างเดียวนะคะ ก็จะคำนวณให้ดูตั้งแต่รอบที่ 49 นะคะ จนถึงรอบที่ 60 นะคะ ก็คือรอบล่าสุดนะคะ ก็เห็นว่าสูตรนี้ก็คือ ก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะ ก็เลยนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณในครั้งต่อๆไปนะคะ ในการสังเกตเลขเนาะวิธีคิดนะคะ เราจะเอาหลักหน่วยล่างนะคะ นับต่อไปอีก2นะคะ ก็จะเป็นเด่นทั้งหมด 3 ตัวนะคะนำไปเล่นล่าง 19 ประตูนะคะ ก็จะเป็นทุนอยู่ที่ประมาณ57 บาทนะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 33 บาทนะคะสำหรับ พิกัดล่างนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ รอบที่ 49 นะคะ ล่างออก56 นะคะ เราจะเอาหน่วยล่างนะคะ ก็คือ 6 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 7 8 นะคะ รูด 19 ประตูล่างนะคะ ในรอบถัดไปเนาะผลของรอบที่ 50 นะคะ ล่างออก 73 นะคะ ก็คือ 7 มานะคะ กำไรอยู่ที่ 33 นะคะ คำนวณต่อรอบที่ 50 ค่ะ หน่วยล่างนะคะก็คือ 3 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 4 5 นะคะ ผลของรอบที่ 51 ล่างออก 4 5 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ รูดแยกโพยนะคะ อันนี้ก็จะได้เด้งเนาะแต่ถ้าเกิดว่ารูดโพยเดียวกันก็จะได้แค่ ตัวเดียวนะคะ เพราะว่าระบบเขาจะตัด เลขซ้ำกันออกนะคะ อันนี้ก็ต้องลองดูเนาะ ถ้าเกิดว่าแยกโพยทุนก็จะเยอะเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ คำนวณต่อรอบที่ 51 ค่ะ หน่วยล่างนะคะก็คือ 5 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 6 7 ผลของรอบที่ 52 นะคะ ออกล่างออก 74 นะคะ ก็คือ 7 มานะคะ อันนี้ 2 ดิ่งเนาะ รอบที่ 52 ค่ะ หน่วยล่างนะคะก็คือ 4 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 5 6 ผลของรอบที่ 53 นะคะ ออกล่างออก 43 นะคะ ก็คือ 4 มานะคะ คำนวณต่อรอบที่ 53 ค่ะ หน่วยล่างก็คือ 3 นะคะ บวกเพิ่มอีก 2 นะคะ เป็น 4 5 ผลของรอบที่ 54 นะคะ ล่างออก 83 นะคะ ก็คือ 3 มาเนาะ มาดูรอบที่ 54 ค่ะ ล่างออก 83 นะคะ หน่วยล่างก็คือ 3 นับต่อไปอีก 2 นะคะ เป็น 4 5 ผลของรอบที่ 55 นะคะ ล่างออก 74 นะคะ ก็คือ 4 มานะคะ มาดูรอบที่55ค่ะ ล่างออก74นะคะหน่วยล่างนะคะก็คือ4บวกเพิ่มอีก นับต่อไปอีก2นะคะเป็น5 6นะคะผลของรอบที่56นะคะล่างออก19นะคะอันนี้หลุดนะ มาดูผลของรอบที่คำนวณต่อรอบที่56ค่ะ ล่างออก19นะคะหน่วยล่างก็คือ9นับต่อไปอีก2นะคะเป็น0 1ผลของรอบที่57นะคะล่างออก37นะคะอันนี้หลุดนะ มาดูคำนวณต่อรอบที่57ค่ะ ล่างออก37นะคะหน่วยล่างก็คือ7นะคะนับต่อไปอีก2นะคะเป็น8 9ผลของรอบที่58นะคะล่างออก59นะคะก็คือ9มานะคะ คำนวณต่อรอบที่58ค่ะ หน่วยล่างก็คือ9นะคะนับต่อไปอีก2เป็น0 1นะคะผลของรอบที่59ล่างออก08นะคะก็คือ0มานะคะ คำนวณต่อรอบที่59ค่ะ หน่วยล่างก็คือ8นะคะนับต่อไปอีก2นะคะเป็น9 0ผลของรอบที่60นะคะล่างออก07นะคะก็คือ0มานะคะ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะคะในการสังเกตเลขเนาะก็เป็นพิกัดล่างนะคะ ในวันถัดไปนะคะหรือว่ารอบถัดไปก็ลองสังเกตดูนะคะถ้าเกิดว่าวันนี้เนาะถ้าทำย้อนดูก็จะรู้นะคะว่าสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็จะเดินประมาณนี้นะคะบางทีก็เดินสั้นเดินยาวนะคะแล้วแต่จังหวะของเลขเนาะหรือไม่ก็ลองให้มันหลุดก่อนนะคะสังเกตว่าเราเล่นอยู่ดีๆเนาะถ้าเกิดว่าเห็นว่าพิกัดล่างเริ่มหลุดแล้วนะคะก็คือเราก็ สันนิษฐานว่าถัดไปก็จะต้องมานะคะก็คือหลุด2รอบแล้วเนาะถัดไปก็จะมานะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะนำไปเล่นได้นะคะถ้าเกิดว่ามันเดินยาวแล้วแบบนี้มันก็จะมีโอกาสหลุดนะคะอันนี้ก็ลองสังเกตดูนะคะเป็นเพียงแนวทางในการคิดการคำนวณเท่านั้นนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ